ครบทีนี้100
เดี๋ยวงวดหน้างวดหน้า
เธอใครมองได้ที่เขาเจ้าว่าใหายสิคิวแต่ก็ไปมองใหม่ๆไปที่
406 บาทนี่ครบแล้ว
บ่บาทจักเทียอยู่สวนน่ะ
บาท
406 บาท
แม่ก็ว่าแม่จะไปแต่มันไกลจัง
แม่เอาให้ปูเพิ่นเลยบ่ครับ
แม่ไปเฮ็ดอันนี้
ครับ
เอาดอกไม้เต็มไว้
มันบ่ไกล
เอามันพัดลงมันพัดลงเอาอันนี้ใส่
อยู่ว่าจะเส้นวันพระวันพระบรรดา ให้ยกเว้นวันพระก็คือมือเดียว
ยกเว้นวันพระ
กูเพิ่นก็ค่าจำศีลเนาะ
เอาว่ามันไพ่กับบ้านไพ่กับเขามันมันไปไหนเนาะบัดนี้
นี่บ่ปู
นี่บ่ได้อยู่สีเขียวสีเหลืองสีเขียว
แล้วก็ไปทางในบ่ปู
เจ้าเอามานำอยู่บ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องที่เฮาก็ได้
เขาเรื่องเขาเขียวไหม กระเป๋าเขียวไหมกระเป๋าไพ่ไหม
ยามเพิ่นแม่ยามเนี่ย
แสดงว่าวันนี้ปู่จะทำพิธีเต็มเลยนี่ครับ
ทำพิธีเต็มเลยมื้อนี้
เต็มระบบเลยนะครับ เออเนาะเพราะว่ายังไม่เคยเห็นปู่ทำพิธีเต็มนะวันสงสัยวันนี้พิธีเต็มนะ
มาทุกเที่ยบ่ค่อยเห็นเต็ม
มันจะให้เดือดร้อนน้ำมันจะตรงกันได้
ค่ะ
คนมักง่ายเนาะ อันนั้นจะมุ่นไปจะตั้งความมันแมนอยู่
มาเที่ยนึงก็หาบ่พอ
ปู่ฤาษีหลอดเนาะค่ะ ตะกี้กะ เคยทายถ้ำปูกับแม่นปูให้ ตอนนั้นเป็นความฝันเนาะค่ะ ปู ที่พออยู่ <coughs> ลานถ้ำ
ปูหันหน้ามาทางนี้นะครับเยี่ยมจักหน่อยผมสิถ่ายรูปครับ
ยิ้มบ่ลอยแล้ว
ยิ้มหวาน
หนึ่ง
ได้ได้ แล้ว
สอง สามนี่นะมันจังสิปังเนาะปูเนาะ
ฝากด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
จะแยะนิดนึงจะแยะยิ้ม
ขอกล่าวคำว่านักเจริญเจริญนะ
ปู่มาแล้ว
มีโชคมีชัยทั่วถึงทุกผู้ทุกคนนะ
สาธุสาธุ จะได้ขึ้นใหม่ได้บ่ายไหม
กระเป๋าไปไหนมาเห็นมันลงกันเนี่ย
ผมงามเลยที่เตียง ที่โต๊ะนั่นแหละที่ขวดเอาเทียนนี่ที่ ก็มาเอามา
ขันก็ไม่เทียละขันขันนึงก็ใช่ไหม
ใจเย็นๆเสีย
ขันแปดเจ้าได้เห็นไหมโอ้ยใหญ่
เอาแล้วเตียงแล้วเลย
นี่ขันเดียว
มีขันเดียวว่าสันปูว่าบ่ทันครบ
เพราะว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นจะ
จัดเต็ม
เดียวด้วยนี่
จัดหนักจัดเต็ม
ขันเป็นสองมันคืออุปสรรคหลาย แล้วก็จะเขามากจะตรงไหนอยู่ ก็ต้องเฝ้า อยู่ตัวนี้
ปูหลอด ปูฤาษีหลอด
คือ เบิ่งดวงสิกับเบิ่งคือกันบ่ค่ะปู่
ฮะ
ถ้าเกิดว่า
เป็น
FC อยากเบิ่งดวงนี่ก็เบิ่งได้
เบิ่งมันก็ต้องขีดล่างก็ต้อง156 บาทมันได้เนาะ
ถ้าผู้ใดสิเบิ่งดวงเนาะโทรมาหาปู่
เอาซื้อได้ รู้มันเป็นบ่งดวงเด้อนะหันว่า หายมาเบิ่งดวง
ได้จ้ะ
ซุมหาผัวหาเมียเนี่ย
เอา
ผัวบ่ขอคนเอาขอคนบ่เอาให้
บังเนาะ ตัวไปคุณอีกเลย
ตามปู่ฤาษีหลอด
ของใหม่อันนี้ก็พระอันนี้ใหม่ผมมาเขาพิธีแรกนี่ ผมนี่ก็ได้
สูงดีเลย
เปลี่ยนอันเก่าออก
ปูนอนอยู่อาสมพี่บ่ปู
นี่ นอกเฉพาะวันพระเนี่ย
โค้งสุดท้าย
7 ค่ำ 8 ค่ำที่15เมื่ออารมณ์ดีบ่พระก็มานอน มีสองสามห้อง
สาป่ากับแม่นติปู่
เอ๊ะ
สาป่ากับแม่นของปู่บ่โอ้ย
แม่นเบิด เขาบ่กินบ่ขาเขากิน
แต่มายามปู่เรื่อยๆอยู่ตัวนี้
เรื่องสมุดน้ำแต่ซื้อบ่ได้หาปลากินเขาเสีย
คัน ลูกหลานมานี่หาได้นี่เนาะปู่เนาะ
มาไปหาเอาเอง
มาห้างมดแดงบนตัวนี้
โอ้อันนั้นแฮง บาปกรรมหลายเด้อนั่น
เออค่อยๆง่ายเรียกขันหาขันนี้ขันแปดนี่ได้นี่ขันหา เรื่องเช่นนี้
ข้าวสี่เป็นเหตุยูทูบหลั่งไหลสู่อาสมฤาษีหลอด ตามโค้งสุดท้าย 16 มีนาคม 68
เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ปู่กำลังนะคะ เตรียม
มีนาคม 68
ทำพิธีนะคะ FC อืม อืม น่าสะดวก โอ้วันนึงมื้อซุ่มเล่นเงินเล่นหลายแต่ว่าแท้คือบ่ได้เล่นเงินหลาย แต่คือมาซอยให้ข้อย หัวละพันกว่า แต่ว่าอันหัวละ500พะนะ
มาแล้ว
โอ้ซอย
พี่น้องฟ้อนบัดนี้
แปด นี่เด้อคันแปด ห่วยบ่แม่นเฮาสิได้ไปพุ่นก่อนบ่ หน้าฮ้าน
หน้าห้านก่อน
ชุดข่าวบนเบิดกูพ้นเดิน33ดอก จากการหลักนอกเวทีห้อง
ออกบ่ได้
ให้โอปอก็ได้
โอปอเป็นผู้ตัวแทน
บอกพุ่ม
ให้โอปอละเพราะว่า
มีไฟแช็กบ่ล่ะ
ว่าสิ
ผู้ใหญ่กว่าหมู่
ผู้ใหญ่กว่าหมู่
ใหญ่ก็ลุกบ่ได้แม่ต้องบอกเลย
ออกบ่ได้
ตอนนี้กำลังสิเริ่มพิธีเด้อครับ
มีไฟแช็กเนาะ
ครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ พิมพ์คำว่าสาธุสาธุนะครับเมื่อนี้
ย้อนใส่ดีเนาะ
มีเด็ดแน่นอนนะครับ
เราจะไปส่งไว้หน้าฮ้านก็สิขึ้นมาหา
จงไว้นะ
เพิ่นไปยืมพุ่นแม่
บุญพอดีเนาะ
เพิ่นไปย้อนอยู่หน้าฮ้านพุ่น
มาพี่ควันพี่น้องมาเอาสู่เอาลาบก่อน
ซี่ไปนะ
เพิ่นได้ยินเสียงมันก็เป็นตาย้อนใส่อุบาท
มาเอาสู่เอาลาบก่อนจะไปนาห้างก็ได้ดอก
เมื่อนี้ เตรียมสมุดปากกามาให้พร้อมเด้อพี่น้อง FC เฮาก็ได้
เป็นตาย้อนใส่เดี๋ยวแต่ละยายนะ
ผู้ใดมักฟ้อนมักย้อนก็เตรียมได้เด้อครับ
โจ๊กถึงโจ๊ก
หรือสิให้พ่อสอพาย้อนก็ได้ คันพ่อสอขึ้นต้นก็โจ๊ะตึงโจ๊ะโจ๊ะตึงโจ๊ะเลยล่ะครับ อันนี้ก็เว่าก่อนที่ปู่สิทำพิธีครับ
งานบุญเนาะปู
เขามาพี่น้องเขามา เดี๋ยวพ่อสอสิพาไปย้อนแท้ๆละมื้อนี้
ไปฮอดบ่เนาะพอเตียงไว้
ฟังแต่โจ๊ะตึงโจ๊ะโลดกับพ่อครับ ดนตรีประจำครับ
รวมของนั่งคนใหญ่แบบ
ผู้ใหญ่สุดก็มีผู้เดียวครับมื้อนี้ ตอนนี้สิเริ่มพิธีเด้อครับพี่น้องเฮา ทำความสงบนะครับอยู่ในความสงบครับ
อันนี้บ่เป็นหยังเพลงมันเป็นเพลงอันนั้น ได้อยู่ บ่ทำพิธีแล้ว
ตอนนี้พิมพ์คำว่าสาธุสาธุนะครับ
บูชา ขอพรจากหลวงปู่เสากันดาโลกผู้บรรลุธรรมผู้แต่งญาณธรรมะมุบังเพียร ถึงชั้นพระอรหันต์ผู้ยังรู้ฟ้าดิน รู้จิตใจมนุษย์ผู้กาขอพรขอบุญบารมีเป็นสิริมงคลแก่ผู้ข้าก็ขาดเถิด รวมด้วยเทพแผนรวมถึง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาล13เมืองมนุษย์ทุกชั้นทุกภูมิทุกชาติทุกภพ ที่รู้พระนามก็ดีบ่รู้พระนามก็ดีขอจงลงมานิยมสมพรแห่งทีมงานของเบิกทรัพย์โอปอด้วยเถิด สาธุอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอปฏิบูชาตามคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าขอบูชาแห่งวรัตพุทธรักษาปกกาปิติธรรมะทักขาปกกาปิติพระมุทิทักขาปกกาปิติแห่งพระตถาธรรมเจ้า จากกุมาระเอียดขอจงมาปฏิในจักขุทวาร กายทวารชีวทวารแห่งผู้ในกาละปัตนิก็กาเธอ สาธุภุขาพุทธธรรมะภุขาบูชาสังฆะภุขาพุชาอภิปูชยามิ สาธุอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอปฏิบูชาตามคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าขอบูชาแห่งพระพุทธรักษาปกาปิติธรรมะทักขาปกาปิติพระวันทิจักขาปกาปิติแห่งวัฏฐาธรรมเจ้าจากกุมาละเอียดขอจงมาปฏิในจักขุทวาร มโนทวารกายทวารอสิวะทวารแห่งผู้ในการะมัดนี้ก็กาถึง สาธุภุขาพุทธธรรมะภุขาบูชาสังฆะภุขาบูชาอภิปุชยามิ สาธุเสียนปูรอยกาวก็แก้วให้เกิดให้กานิกา เกิดให้แก้วลูกขอบรอยกาวปูเสียนปูกาวเสด็จกากาเสด็จกาวปู ด้วยนะโมพุทธายะจิตตะนะชาอิติสาธุปูกาวเสด็จกานะโมพุทธายะยะพุทโมนะกาเสด็จกาวปู ขอปูจงทำลายสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้สิ้นทุกสิ่งทุกสารทิศสิ้นด้วยนะชาลิติสิทธัตถะ สาธุพุทธังเสด็จปู่ร่างบาปกรรมของข้าให้สิ้น ธัมมังเสด็จปู่ร่างบาปกรรมของข้าให้สิ้น สังฆังเสด็จปู่ร่างบาปกรรมของคณะบริวารให้สิ้นด้วยนะโมพุทธายะสิตตะนะชาริติเดิน นะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะชานะชาอิติชปฏิชามิภะคะวาติ นะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะชานะชาริติชปฏิชามิภะคะวาตินะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะชานะชาริติชปฏิชามิภะคะวาติ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะชะนะชาอิติชปฏิชามิภะคะวาติ อมเจมาตากีอมเจมาตากีอมเจมาตากีอมตัชชะปรปติกาลีทุรคาปิยังมะมะ ตุติยามปิตัชชะปรปติกาลีทุรคาปิยังมะมะ ตติยามปิตัชชะปรปติกาลีทุรคาปิยังมะมะ โอมจักติโอมจักติโอมจักติ สาธุโอมศรีพระราชินีอิทิเทวะเมตัญจะมหาราโภ ทุติยามปิโอมศรีพระราชินีอิทิเทวะเมตัญจะมหาราโภตติยามปิโอมศรีพระราชินีอิทิเทวะเมตัญจะมหาราโภ แม่
เอาไว้
ข้างหลังค่ะปู่
ข้างหลัง
นี่นะครับ
ตามที่เคยทำอยู่แต่แก้วหาจุด กายวาจาจิตังอหังวันตานาคาธิปดีเจ้าสีสุโธอิทิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตังอหังวันตานาคาธิปดีเจ้าสีสุโธรุ่งโรจน์ปฏิพีอิทิเทวาปูเชมิ อมป่าพึ่งเจริญสีสีกูงามเหมือนขุนแผนแขนกูงามเหมือนแขนพระนารายณ์กายกูงามเหมือนกายพระพรหม ขนกูงามเหมือนขนนกกาน้ำหน้าลำไรรักไก่หิวนาโมระรวยช่วยปามาพุทธามาทาร้องรับยากวัก ยากโรโหติจงมาเกิดเป็นนักมีตาชื่อง่ายขายดีมีกำไร ชื่อง่ายขายของมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใจ ชามันตาชังควะเลสุอัตตะวะจันตุเทวตาทัตธัมมังมุนิราชจักขุนันตุสังฆมุตังสาธุสัพเพกามิโยเต สุวิชิเตอันตริเอวิมาเนวิเอระเต ยะคามิจะวะระทะนีเกหะวะตุเตภมาเยนตุ เทวะชาลตละวิตเมยาคาปนังยาคานิตันตาจันติเตยังมุนิวราชนังสาธุโวเวธัมมะสะวนะกโลอายัมปทันตาธัมมะสะวนะกโลอายัมปทันตา สาธุนะโมพุทธา มหาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนพรัตสิสวัจจตุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคิตานังวรังตังตัง สิบดีจะมหาเถรังอหังวทามิสุรโตอหังวทามินานุโส อหังวทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสโลกวิทูสวากขาโตโลกวิทูทิพจักขุสุเตโลกาปัญญาจุเตมหาเตโชอนุปทมิตินะมาโมมานะเปิดโมเปิดนะมาโมมานะเปิดโมเปิด สาธุข้าพเจ้าขออาราธนาพระตัวเลขสำคัญคือ0 ถึง 99ขอจึงมาสู่จักขุทวารมโนทวารโสตทวารกายทวารชิวหาทวารของข้าพเจ้าด้วยเถิด เองเองยันตังมิมิตังอะระหังอะระหัง เลขานันทิกา อายะกายะนะมะอะอุ อูหาหอยเข้ามาสู่ศูนย์ใจนะมะปะทะ นะมะอะอุ สหัสเนโตเทวินโตทิพะจักขุวิโสทาหิสหัสเนโตเทวินโตทิพะจักขุวิโสทาหิสหัสเนโตเทวินโตทิพะจักขุวิโสทาหิ สิมลีจะมาเทโรเทวตานรปูสิโตโสระโห ปัจจยาทิมิอะหังวันดามิตังจตาสิมลีเถระคุณังเอตังสวัสดีลาภังภวันตุเมสิวลีจะมาเทโรยักขาเทวาวิปูสิโตโสระโหปัจจยาทิมิอะหังวันดามิตังจตาสิมลีเถระคุณังเอตังสวัสดีลาภังภวันตุเม
อืม
อิติปิโสภะคะวาดมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอังสุกตุท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ตักมะมะยะตักปะระปงปะราอิมังสุโกวะปะปะตังปิยะมะมะสิละนังนาจาริติกากายไปตังกายหัน พุทธังปัตตกามิธัมมังปัตตกามิสังฆังปัตตกามิข้าพเจ้าขอได้ปัตตกามิเวนะโมพุทธายะสิตตานะชาลิติเต ว่ามาละ
โอ้มาขอโชคขอลาภปู่ล่ะค่ะมื้อนี้วันมื้ออื่นได้ปู่เลขสิออก ขอดอกไม้สวรรค์ไปเบิกเป็นเงินเป็นทองแม่ปู่
วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันที่16มีนาคม2568
เขาว่ามานะ ผู้จำก็พูดเขาว่ามา501นะ
501โอ้เขาว่ามาเลยบ่ปู่
เขาว่ามา501นะ
501เขาว่าอยู่ในกองพุ่นบ่ปู่
แล้วเขาก็มาซิบกระทางหูอีกว่า826นะ
826
มีกันเดี๋ยวนี้บนร่างปู่ไม่รู้นะ
501 826แม่นบ่ค่ะปู่
นะเมื่อก่อนแล้วว่าไก่เก่า26 หัวนะ วันนี้826
826 829
501 826
ไก่กี่หัวนะปู่
ก็งวดกวนแล้วว่าไก่26 หัวนะ
ไก่26หัว
26หัว
เมื่อก่อนนะแต่วันนี้ท่านเปลี่ยนเป็น826
826
826นะคะ826
มันสิมาบนมาลางเนาะปู่
บนล่างก็เรียกตัวเองจะพูดไปมันผิดเคยหลายครั้งบอกบนมันออกล่างแล้วบอกล่างมันลงบนนะ
อื
พิจารณากันเอง
ม
มันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วเราบวกบนบวกล่าง ทำให้ผู้เขาซื้อเขาเสียหายแต่ก็พิจารณากันเอาเองนะ ให้มันอยู่ในกรอบ
บัดนี้ ปู่สิเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะ
มีค่าเท่ากันทั้งสองหางนะ
อืมค่าเท่ากัน
26 26จับเอาอยู่ในนี้เนาะ
826แล้วก็521นะคะ
ก็ใครบอก521
ได้ว่า2
501พี่น้อง
501
โอ้พิษครับโอ้พิษ
เราผิดค่ะปู
501ครับ
ปูเว้าคอย
ก็ไม่เป็นไรปู่ก็ว่าปู่พูดดังอยู่นะ
สาธุค่ะ
จนไอ้โนมันนี่เจ็บคอนะ แต่ปู่ก็ปู่ว่าปู่พูดดังๆนะ
โอ้พูดดังดังสั่น
อืม
มันก็ดังกันแค่นี้
ปูเว้าอีกจักรอบนะคะ
ครับ
ตัวใดค่ะ ฟังชัดๆได้อพี่น้อง
จนเสียงปู
หนึ่งแล้วก็อีกอย่าง826นะ
826 501
เท่านี้นะแต่ก็ดังเอาแค่นี้ไม่รู้เสียงเป็นอะไร
ห้องบ่ออกเลยปู
โอ้เพิ่นฮ้องบ่ออกเลยพี่น้อง
826
เพิ่นว่าเป็นเพิ่นห้องคักแล้วเดะนั่น
อย่าปากแห้ง เพิ่นฮ้องสุดเสียงเลย
แมน
ปู่ฮ้องสุดเสียงแล้วครับ
501 826 นะคะท่านผู้ชม
ปู่จนว่าสุดเสียงแล้วเด้อพี่น้อง งวดนี้แคนแคนคือเก่าเนาะค่ะ
ก็จงเจริญศีลเจริญธรรมบรรบารมีทุกคนเกิดทุกคนทุกคนนะ
เสียงปู่มาแล้วบัดนี้
มาที่นี่กลับไปก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะ
ค่ะสาธ
คนที่ติดุตามก็ให้มี เหมือนกันนะ
ค่ะ
สาธ
มีโชคมีลาภเด้
ปุู่ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะ
อพี่น้องเอ้ย ค่ะ
แล้วแต่ความนึกคิดไผมันนะ
ค่ะสาธุ
สาธุ
เจริญเจริญวันที่16กันทุกคน
สาธุ
สาธุสาธุ
สา ธุ ได้มาแล้วสามตัว สองตัวนี้ไปจับเอาเพิ่นปู่เพิ่นว่า
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง FC เฮาเดี๋ยวขอ
แล้วแต่ปู่อันมักคู่ใดแม่นบ่จ้ะ ไปแล้วบ่ครับปู่บัดนี้
826 กับ
826
ผู้ใดแน่เขียนมาได้ละอัน
มัน สองตัวสิจับออกจั่งใดปู่ทั้งเลขบนบัดนี้ เพิ่นให้มาจั่งซี้
ถ่ายมัด ถ่ายมัด
ถ่ายหมด
จับเอาถ่ายมัด
อืม
จะบ่ท้ายหมด
ถ่ายหมด
ส่วนมากจับเอาท้ายเนาะค่ะปู่
01 26
แต่ว่าตัว26จะพูดมาบ่ทันเปลี่ยนจักเที่ย
26นี่มาดู
อืม
บ่ทันเปลี่ยนเดี๋ยวก็ว่าบนเดี๋ยวก็ว่าล่างเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เวลาเพิ่นมาเยี่ยมเนาะ
แสดงว่าเพิ่นเน้นเนาะปู่เนาะ
อืม
แล้วมาบอกเลขรายวันเนี่ยออกของข้านเอาบ่เอา
เลขรายวันนี่ถือซุมื้อ จนข้าน
ส่วนมากมันเป็นเลขน้อยตัว
เลขน้อยมาแรง ปูมันน่ะ 89โอ้980
มาแต่สงครามเขามาซิมใส่หู เขาว่า
เขาซิมใส่หูเลยบ่ปู่
ซิมมันแก่งๆนี่เราถึงมาเนี่ยครับบ่ได้นอนยาเราถึงมาบ่ทันได้ที่เด็กมันก็มาซิมใส่เลย
รายวันมื้อนี้ ตัวใดก็ค่ะ
ยายคือบ่เว้า
ตัวใดคือแม่
เจ็บคอแม่
รายวันหยังก็แม่
ฟังบ่มีของจัก
980
แคปหน้าจอเด้อครับ
หายมากตั้งแต่เช้าแล้ว980ว่าซั่น
ปู่ฤาษีนารอดนะครับ
นี่คือกลับให้แล้ว เนาะ
งวดนี้คาดว่าบ่พลิกเด้อ
เป็นจังใดก็ปู่
งวดนี้คาดว่าบ่พลิก
บ่พลิก
มั่นใจลิ้นบ่จ้า
เพราะว่ามาหลายมันจะบ่พลิกดอก
เพิ่นสิให้ตรงๆนี่บ่ครับปู่
แต่เก่าก็ย่ำตรงก็ตรงคักขนาด จนบ่ลดบ่ลงพุ่นล่ะ
บ่พลิกเนาะ
สิตรงเพิ่นว่าบ่พลิก
เพิ่นเอิ้นว่าบ่พลิก
ว่าสิเห็น
ขอบ้าง
ผู้บอกมาอยู่ก็ที่บ่ได้มาเอง
บ่ตั้งใจสิโทรบอกอยู่บ่ปู่นี่
บ่ได้มาเอง
บ่ดีมาเอง เออเขาบ่จักเลขเนาะสิอยู่ในนี้บ่จัก
คือ
วันนี้บ่พลิกติปู่
มานี่พลิกยากอยู่แล้ว
พลิกยากว่าซั่นครับท่านผู้ชมครับงวดนี้พลิกยาก
โอ้ผู้เขียนเด็กมากกว่าคนตัวออกแล้วเนาะงามครับงามแน่
โอ้
ว่ามันออกแล้วมันบ่ปู่
ออกแล้ว
ปู่ว่าจังไดก็จ้า ปู่คือยิ้มมุยๆเนาะ
เอาล่ะที่เห็นนี่ล่ะ ก็ย้ำมากผมจะว่า
ว่ามันออกแล้วติค่ะปู่ว่า
มันออกแล้ว
โอ้ปู่ว่าให้เบิ่งเอาบ่ค่ะ อยู่นี่บ่ครับปู่ แม่นบ่จ้า
ไม่อยู่ที่นี่ก็จะอยู่ที่ไหนล่ะ
โอ้
นี่ละอยู่กิ่งนิ่งเลย
ปู่ว่าเขียนไว้ว่าแม่นออกแล้วว่าซั่น
งานหลายวันออกแล้วผู้เขียนหน้าก็ได้
ปู่ว่าคันบ่อยู่หม้องนี้สิไปอยู่หม้องใดว่าซั่น
พอเห็นมัน
สาธุนะสุเทว
ก็ได้คือกัน
เป็นแนวทางนะคะ ปู่ฤาษีหลอดหรือว่า ปู่ฤาษีนารอดนะคะ
เรื่องเจ้าของพุ่มเขาเปิดมันมีเข้าไปก็บนล่างเป๊ะของพุ่มมันเปิดก็แพงเจ้าของพุ่มเขา
อืม
มันก็เรียกว่าให้หา0กับ77นั่น
แต่ภูมิบ่ค่ะปู่
พุ่มมาแพงแต่เจ้าของหน้า